เรื่องงานดีกว่าค่ะ
เรื่องงานขอชมมือซ้าย
ชมมือซ้าย มือของอนาคตหรือไม่
มือนิ่ม
ว่าแล้วหลับตาใช่
มือขวา ในอนาคตเจ้าชะตาอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ แต่ให้ระวังตัวเจ้าชะตาเรื่องอารมณ์ จะใช้อารมณ์เป็นตัวนำมากกว่าเหตุผล สาเหตุเกิดจากเส้นสมอง ที่ขาดออกจากกันเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาไปบ้านปลายชีวิตจะใช้อารมณ์เป็นตัวนำ มือซ้ายสิ อ่ะเรื่องงานเจ้าชะตาเป็นนักวางแผนงานที่ทำเกี่ยวกับการวางแผนเพราะฉะนั้นจะมีการปวดหัวเรื่องของการคิดการวางแผนเกิดว่าอะไร
พฤหัสค่ะ
เกือบลืม วันพฤหัสเป็นครูบาอาจารย์ คู่ควรจะเกิดวันอาทิตย์ อาทิตย์กับพฤหัสเป็นคู่มิตรเป็นคู่มิตรใหญ่หมายความว่าเหมาะกับการที่อยู่ด้วยกันดีมาก อาจารย์เกิดวันอาทิตย์
เข้าทางอาจารย์จริง
ถ้าสนใจ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรศัพท์ไป แล้วไลน์หากัน เป็นการส่วนตัว เกิดวันที่เท่าไหร่
วันที่2 พฤศจิกายนค่ะ
หนาวเหรออาจารย์
หนาว สองเป็นดาวจันทร์เจ้าชะตาเป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหว แต่ตัวเจ้าชะตานี่จะต้องทะเลาะกับตัวเองอยากรู้ไหม แฟน เป็นคู่กันไหม
ถ้าคนเราเกิดมาคู่กันมันก็ต้องคู่กันค่ะ
นี่
ไม่ถามว่าอยากรู้ไหม
ไม่
ตอบว่าอยากรู้ก็ไม่อยากรู้แค่นั้น แต่ถ้าเป็นคู่กับพี่แล้วก็ พี่บอกให้เลย
คู่สร้างคู่สมใช่ไหม
สบาย
หน้าตาเอาของมาล่ออย่างเดียว
อะไร อะไร
ไปแล้ว
กำลังดูหมอเขาอยู่มาเรียกกูได้
แก้วจับขโมยได้แล้ว
แล้วเนี่ย
จับขโมยได้แล้ว
จับขโมยได้แล้วเหรอ
เจอสมบัติแล้วนี่สมบัติของพี่ติ๊กหรือเปล่า
สมบัติ
จับได้แล้วเดี๋ยวพี่ลงโทษเลยนะ
เดี๋ยวพี่กอทอเลย
อะไรกทนี่อะไร
กระทืบ
เดี๋ยวพี่กระทืบเลยนะ
จัดการเลยนี่ถือไว้ถือไว้
แก้วจับได้แล้วนี่แก้วจับได้แล้วแก้วจับได้แล้วแก้วจับได้แล้วเดี๋ยวพี่เป็นคนลง
มาเลยมาเลยหลายครั้งแล้วทำงี้ได้ไงมาเลย
เดี๋ยวพี่ลงโทษเลยนะ
นี่ นี่ได้ไงนี่
เฮ้ยจับได้กับมือได้
นี่ นี่ อันนี้สมบัติผมพี่ทำไมไม่เอาอรัญญาไปพี่เอาสมบัติไปทำไมล่ะ
นี่
อ้าว
สมบัติเป็นของผม
เหรอ
ใช่ผมเก็บสมบัติไว้ที่ห้องนี้
นี่แล้วยังอ้างด้วยอ้างบอกเป็นพ่อของตาลกัญญา
ฮะ
เอ้า
ว่ายังไงเขาอ้างเนี่ยเขา
เอา
ใช่ไหมจาน
มาเอาอรัญญาไปเนี่ย
ตกลงเป็นพ่อเปล่า
เป็นพ่อค่ะ
เอาพ่อตาเอา
เฮ้ย
พ่อตาแหม
เอ้า เอ๊ยยังไงผม
เดี๋ยวเป็นพ่อตาเลยเหรอ
สังเกตคนไม่มีเลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอนั่งก่อนนะครับ
ได้เลยพ่อ
ได้ค่ะ
คุณพ่อ
ไอ้นี่พ่อมานี่ไม่หันไปมองไม่คุยอะไรพ่ออะไรเลย
ครับ
คุณพ่อได้ข่าวว่าเป็นป๋าดันตัวจริงเลยเหรอ
ป๋าดันจริงป่ะพ่อ
ใช่ป่ะพ่อ
ครับผม
อ๋อเหรอฮะ
จริงๆต้องบอกว่าน้องตาลนี่ไม่ได้ขึ้นมาอย่างฟลุกๆนะครับ
อ๋อเหรอฮะ
ทุกอย่างถูกปลูกฝังมา
ถูกวางไว้เรียบร้อย
ถูกวางมาตั้งแต่6 ขวบ
ด้วยมือของพ่อไหมคะฮะจริงเหรอพ่อ
ตั้งแต่ไหนนะพ่อ
6 ขวบครับ
6 ขวบเลยฮะ
ครับผมเหมือนกับเขาเป็นลูกแล้วก็อย่างคุณอย่างผมเราสามารถที่จะส่งลูกให้จบอย่างปริญญาตรีได้แต่ถ้าจบปริญญาตรีอย่างพื้นๆเนี่ยเราก็ลูกเราก็ไปไหนไม่รอด
ครับครับ ครับ
ก็เลยว่าอยากจะสร้างอาชีพที่สองให้เขา
อ๋อคือสร้างอาชีพให้ลูกก่อนเลย
ใช่ครับผมก็มองว่ากีฬากับบันเทิงมันน่าจะเป็นอาชีพที่ส
ค่ะ
คุณพ่อเลือกสองอย่าง
องอย่าง
กีฬากับบันเทิง
ครับผมและคราวนี้เราก็ให้เขาทั้งกีฬาแล้วก็บันเทิงคือใส่หมดแล้วตั้งแต่นักว่ายน้ำ
อืม
แจ๊สแดนรำไทยบัลเล่ต์ตั้งแต่เล็กๆครับหมาย
พาไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อเหรอฮะ
ถึงว่าใส่ให้หมด
แปลว่ากิจกรรมเต็มเลยใช่ไหมพ่อจัดเต็ม
เต็มหมดตั้งแต่เด็กๆนี่ว่ายน้ำนี่เราว่ายแบบเพื่อแข่งขันเลยนะจริงจังเลย
เอาจริง อ๋อเหรอฮะ
อ๋อไว้จริงจัง
ไม่แข่ง
จากโรงเรียนเลิกมา4 โมงเนี่ยต้องอยู่ที่สระน้ำจนถึงทุ่มหนึ่งอย่างนี้ทุกวัน
โอ้เหรอฮะ
ก็ไปแข่งขันก็ได้ในระดับหนึ่งชนะบ้างแพ้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ครับครับ
พอถึงจุดหนึ่งเขาบอกป้าหนูไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยมาก
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำหลังจากนั้นนะครับก็ไปพาไปเล่นเทนนิสเขาบอกเล่นแป๊บหนึ่งไม่เอาหนูมันดำมันหนู
อ๋อ
เทนนิสไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ครับแล้ว
ต่อไปครับพ่อ
ต่อไปก็คือแจ๊สแดนลำไทยบัลเล่เปียโนให้
แจ๊ส
เกเป็น
ไปทางด้าน
แดนลำไทยบัลเล่
ไปทาง
บันเทิงละ
สาม
บันเทิงแล้วครับ
ผู้หญิงเลยอันนี้
ไปทางบันเทิง
ใช่ครับ
สำหรับผู้หญิงเลย
อ่า
รำไทยก็ได้
ใช่ครับ
บัลเล่ก็โอ้โหทุกอย่างเลย
ได้ครับแล้วก็หลัง
อันนี้คุณพ่อปูไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผมคือรู้สึกเขาจะถนัดในเรื่องลำไทยจริงๆผม
ชอบใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อชอบ
ผมต้องการให้เขา มีความเชื่อมั่นตัวเองกล้าแสดงออก
อันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลยคือเด็ก
ใช่คุณจะต้องสามารถยืนอยู่บนเวทีแล้วก็
ไม่อายไม่
พูดคนเดียวหรือแสดงคนเดียวได้แล้ว
ไม่อาย
โอ้โหนี่คุณพ่อนี่ปูไว้ตั้งแต่เด็กเลยนะ
เขาก็ทำได้
ป๋าดันโดยแท้
เมื่อไหร่จะปุ้งสักทีฮะ
ปูทางไม่ให้ปูเป็นสัตว์
อ๋อ
ปูทางไว้แต่ว่าคุณ
แล้วก็นี่ครับแล้วก็เลยถึงออกมาเป็นตาลกัญญาวันนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นไม่ทุกอย่างไม่ฟลุกครับทุกอย่างถูกวางแผนมา
มันเป็นสิ่งที่ดีนะทางบ้านเนี่ย
ครับผม ใช่
จะได้วางแผนกับลูกที่เกิดมาแล้วก็คิดจะให้ลูกเดินทางไหนอย่างคุณพ่อนี่เป็นตัวอย่าง
ใช่ครับ ครับผมจริงผมมีลูก3
นะครับ
คนนะ
อ๋อเหรอฮะ
คนนี้ผมฝึกให้เป็นนักแสดง
วันนี้นะ
ครับ
ครับผมน้องสาว
มีฝึกหลายแบบด้วยเหรอคะพ่อ
แต่ละคน
อันนี้นักแสดง
เดี๋ยวนะครับครับผม
ที่พ่อวางไว้ให้คนละแบบกันเลยเหรอครับ
คนที่สองน้องสาวเขาผมฝึกให้เป็นนักร้องอาชีพ
ครับ ไอ้ยา
คนที่สามเป็นน้องชายเขา
ครับ
ครับ
คนนี้ผมฝึกให้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติ
โอ้
แต่ละคนก็จะไป
แล้วตอนนี้ทุกคนกำลังเดินตามทางนั้นเลยไหมพ่อ
ก็กำลังไปของเขาส่วนเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ตัวตนของเขา
พ่อคะแต่ว่าไม่ค่อยเหมือนที่บ้านกุ้งเลยนะคะ
คือเรา ว่าเป็นไงครับ
ทำไมฮะ
ฝึกด้านการกินอย่างเดียว
ใช่ครับ ก็ดูสภาพเนี่ยฮะดูสภาพครับครับ
แต่ละคนนะเพราะแต่ว่าน้องตาลเขาขนาดโตขึ้นเห็นเขาบอกว่าขนาดโตขนาดนี้มีงานมีการทำของตัวเองแล้วก็ยังชอบโทรมาขอเงินพ่อจริงป่ะคะ
เนี่ย อันนี้ ต้องเล่านิดนึง
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ตาลโตเนี่ย
ครับ
เวลาโทรหาผมนี่พอเบอร์ตาลขึ้นปุ๊บผมต้องตั้งหลักให้ดีละ
ขนาดนั้นเลย
ตั้งหลักให้ดีเพราะว่าคือ
ทำไมวะทำไมตั้งหลัก
ระแวงขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่ครับ
คือลูกโทรปั๊บตั้งหลักเลย
ต้องตั้งหลักครับเพราะว่าเจ้านี่ปกติถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้ว
ไม่มีโทร
ไม่มีโทร
ถ้าโทรมาเป้าหมายอย่างเดียว
ต้องมีวัตถุประสงค์แน่นอน
หนึ่งโทรมาแล้วครับป้าเดี๋ยวหนูขอตังค์ป้ากินขนมหน่อยเอ้าทำไมล่ะลูก หนูก็มีตังค์อยู่แล้วทำไมต้องขอป้า
ทำไมขอป้ากินขนมด้วย
เนี่ย ป้าได้รู้ว่าหนูยังเป็นลูกป้าอยู่นี่คือบทหวาน นี่คือบทหวานเขานี่คือบทหวานมีหวานมีหวาน
ป้าให้ไหมตอนป้าให้ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ต้องให้ครับต้องให้
เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงแล้วตั้งแต่เราทำงานวันนี้เคยให้ตังค์ป้าไหมคะ เคยให้ไหม
เออ
โอ้ถ้าคิดอย่างนี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ลองนึกนานๆดู
ความจริง
ไม่เป็นไรพี่ผ่านไปดีกว่า
ความจริงไม่ต้องตอบเลยให้สิคะ
ผ่านไปดีกว่า
ให้ไหมคะ
ไม่ผ่านไปดีกว่า
ก็จะแบบไปกินข้าวไปเลี้ยงข้าว
เลี้ยง
ไปเลี้ยงข้าวไม่ได้ไปให้เป็นเงินนะไปเลี้ยงข้าวซื้อของให้
โอเค
ใช่ประมาณนั้น
บ้างใช่ไหมฮะ
ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งประมาณ
โอเค
ครับ คุณพ่อประทับใจอะไรลูก
ผมประทับใจในสิ่งที่ผมได้สอนได้บอกเขา
ครับ
ผมขอเขา3 อย่างก็คือ1ขอให้ลูกเป็นคนดี
หนึ่ง
อันที่2ก็คือ หนูทำอะไรแล้วอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อน ข้อที่3ก็คือขอให้ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
ครับ
ให้ดีที่สุดนี่คือสิ่งที่ผมประทับใจในตัวเขาและเขาก็ประพฤติปฏิบัติ
ในตัวเขาก็ปฏิบัติตามที่คุณพ่อได้บอกได้เตือน
ทำตาม
ได้บอกกล่าวเขาครับผมครับครับ
มานะครับ
พ่อคะแล้วน้องเขาสวยๆอย่างเงี้ยค่ะพ่อมีได้ข่าวว่ามีฝรั่งมาจีบพ่อ
มีหนุ่มๆมาจีบครับแม่
ห่วงไหมคะพ่อ
ไอ้เรื่องห่วงนี่
มีไอ้ฝรั่งไม่เท่าไหร่ไอ้แตงโมดิแม่ ฝรั่งนี่คนต่างชาติ
นี่ จริงๆผม
เพราะอย่างผมนี่เพราะเขาตาพ่อ
ไม่ใช่ครับผมก็เลยจะบอก
ไม่ใช่ครับพ่อไอการถนอมน้ำใจคนเนี่ยมันจะดีเลย พ่อบอกว่าไม่ใช่เลย
จริงๆแล้วนะก็คือผมก็เป็นคนไทยนะครับ
ครับ
ผมก็ไม่อยากให้เสียดุลต่างประเทศหรอก
ฟังไว้
แต่ว่านะแต่ว่าถ้าเขา มีความจริงใจและเป็นคนดี
ครับ
ผมก็ไม่มีปัญหา แต่ขอให้ศึกษาดูกันให้ดีก่อน
ครับครับ
ดูกันให้ดีๆก่อน
ผมเนี่ยคนดีมากผมเนี่ย
เป็นไงนะ
คิดด้วยวัน
ใครอยู่กับพี่เป็นไงนะใครอยู่กับพี่เป็นไง
มีความสุขสบาย
สบาย เขาบอก
ทุกคนดิ
แต่คุณพ่อจะมีทริคอย่างหนึ่งค่ะ
เบียร์
ค่ะ
เวลาเขาเจอแบบว่าแฟนลูกหรือว่าให้ไปกินข้าวอย่างเงี้ยเขาชอบจับนิ้วโป้ง
เดี๋ยว
หมายถึง
ต้องเฉลย
คุณพ่อมีทริค
ผมเฉลย
ลองสัมผัสก่อน ผมไม่ให้โจทย์นี้หายไปแน่นอน
เดี๋ยวครับคุณติ๊กครับเดี๋ยวผมต้องบอกคุณนิดนึงผมขอเฉลยก่อน
ครับผม ครับ เฉลยก่อน
ผมเป็นนักอ่านลายมือครับ
โอ้พระเจ้าจอเจอตัวจริงเข้าให้แล้ว เมื่อหมอดูติ๊กต้องปะทะกับนักอ่านลายมือ งานนี้จะร่วมมือกันลงขัน หรือเก้าอี้หมอดูจะสั่นคลอน รอดูตอนต่อไปช่วงหน้าค่ะ
ช่วงสังเกตความอร่อย สังเกตคาร์เนชั่น อร่อยขั้นเทพทั่วไทยกับคาร์เนชั่น วันนี้แก้วพามาที่น้ำตกผาลาดจังหวัดเชียงใหม่ครับ และตอนนี้แก้วก็อยู่ที่ร้านผาลาดตะวันลอนครับ สวัสดีครับพี่ชุมพรครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห เสียงบอกต่อความอร่อยกันมาเยอะมากๆเลยครับ บอกว่าต้ม